ไป ปั้นเสกบอสเลยไหม นี่เห็นไหมบ๊อบบี้บอกแล้วว่าบ๊อบบี้ต้องการที่จะเสกบอสแล้วก็ตอบไปเลยนะว่าไม่ ไม่ ฮะ ทำไมเจ้าถึงพูดอย่างนี้มันเป็นคำที่อ่อนแอและไม่สุภาพเลยนะ โอเคงั้นได้ โอ้ เจ้าพูดถูกแล้ว เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรละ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 อะไร กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็กเฮ้ย ดูดู พวกลัทธงลัทธิแม่หมด แกคือลูกสมุนใช่ไหม ฉันรู้ว่าแกมีพี่น้องชื่อว่าบอส แล้วก็ กวางฉันเข้าใจ แกเคารพแพะ แกไม่รักกวางแล้ว กวางคงจะเสียใจน่าดูเนาะทุกคน